หลังจากที่เราได้เข็มขัดคิกบ็อกซิ่งมาแล้วเนี่ยแล้วกลับมาได้เข็มขัดมวยไทยเนี่ย
ครับ
ใช้เวลานานไหมพี่
ในรูปแบบการชกของ ONE อ่ะผมก็อยากได้มวยไทยนะเพราะว่าผมยืนพื้นมวยไทยมาแต่ผมดันไปได้คิกบ็อกซิ่งก่อน
ครับ อ่า
<laughs> ถามว่านานมันก็นานพอสมควรเพราะว่าผมเคยมีโอกาสชิงแชมป์มวยไทยครั้งหนึ่ง
<laughs> เออ อ่า
แต่ว่าตัวผมเองคือทำน้ำหนักไม่ได้
อ๋อ
ในวันนั้นชกกับรถถัง
ครับ
ก็ทำน้ำหนักไม่ได้
อ๋อ อ๋อแมตช์นั้นคือแมตช์ชิงเข็มขัดมวยไทยเหรอ
ใช่ครับเป็นการชิงแชมป์มวยไทยแต่ว่าตัวผมเองทำน้ำหนักไม่ได้
โอ้โห มันมาก
ครับ
มันมากนะ
ครับ <laughs> แล้ว
โอ้วันนั้นมันมากนะจริงๆแล้วเท่าที่ผมทราบ ซุปเปอร์เล็กกับรถถังก็สนิทกัน
สนิทกัน
สนิทกันโอ้โหตอนนั้นนี่เรียกว่า ลืมชื่อเพื่อนกันเลยนะ <laughs> บนเวทีนี่ต้องบอกว่ามืออาชีพจริงๆ
ใช่ก็คือบนเวทีเต็มที่ ให้สนุกที่สุด
โอ้โหออกอาวุธกันแบบโหดมาก
แล้วก็แบบ
โหดมาก
ลงมาก็ต่างคนต่างร้องไห้นะ
ต่างคนต่างร้องไห้
ใช่แต่ว่าบางคนก็ไม่เห็นว่าผมไปร้องไห้อยู่ไหนเพราะว่าผมอยู่ในห้องหมอไง
โอ
ใช่
้วันนั้นผมเห็นชนะแต่ไม่ได้แสดงอาการดีใจด้วย
ไม่ได้ดีใจครับไม่ได้ดีใจเพราะว่า
ความรู้สึกวันนั้นมันเป็นยังไงเราถึงไม่แสดงความดีใจ
คือทุกอย่างมันจบแล้วบนเวที
อ๋อ อ๋อ
มันจบแล้วแค่ว่าเราทำหน้าที่ของเองได้จบแล้วทุกอย่างก็คือเหมือนเดิมพี่น้องกันไม่ได้ดีใจอะไรมากมายผมเชื่อว่าถ้ารถถังชนะเขาก็อาจมี acting ดีใจนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเขาไม่ได้เขาอาจจะ
ครับ
safe กว่านี้ safe ว่าเราก็ไม่ได้แบบไปไม่ให้เกียรติอะไรกัน
อืม มิตรภาพกันด้วยเนาะ
ใช่
ด้วยความที่เป็นเพื่อนจริงๆ ซุปเปอร์เล็กกับรถถังรู้จักกันมา
ก็นานโอ้หลายปีครับผมตั้งแต่ก่อนชก ตั้งแต่ก่อนที่เข้ามาชกในรายการ ONE อีก